สวัสดีครับทุกคน สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าตัว บลูทูธที่ใช้ในรถยนต์นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมขอเกริ่นนิดนึงที่ผมซื้อมาเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยคือตัวเครื่องเสียงรถยนต์ผมเนี่ย มันใช้บลูทูธไม่ได้นะครับได้แค่เปิดซีดีฟังวิทยุทั่วไปนะครับ ก็เลยไปซื้อเจ้าตัวนี้มาที่เป็นตัวเดิมผมนะครับเจ้าตัวนี้มาเป็น สามารถเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เสียบต่อ ตัวช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ของเครื่องเสียงเนาะ ก็ทำให้มันรับบลูทูธจากโทรศัพท์ แล้วก็เปิดเครื่องเสียง เปิดเสียงจากโทรศัพท์เราเข้าเครื่องเสียงรถยนต์ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทดสอบดูให้ดูนะครับสำหรับตัวนี้ มัน โอเค เปิดนะครับมันจะมีเสียงหึ่งหึ่ง แบบนี้นะครับ เนื่องจากน่าจะมีปัญหากับตัวสายตัวนี้นะครับทำให้ มันมีเสียงหึ่งหึ่งเป็นรอบๆแล้วก็บางทีก็หนวกหูน่ารำคาญนะครับ ผมก็เลย อีกอย่างก็คือเวลาโทรศัพท์เนี่ยเวลาโทรศัพท์เข้า มีคนโทรเข้ามาเนี่ยตัวนี้มัน รับ รับสัญญาณโทรศัพท์ไม่ได้นะครับก็คือเหมือนกับว่าเราก็คุยให้เสียงออกลำโพงไม่ได้นะครับ ก็ต้องคุยผ่านโทรศัพท์เราเหมือนเดิมเนาะคราวนี้ผมก็เลย ไปหาเจ้าตัวนี้มานะครับเป็นยี่ห้อ Hoco เนาะ แล้วก็มันสามารถที่จะ รับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ เป็นบลูทูธไร้สายแล้วก็ไม่ต้องเสียบบลูตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมถอดออกไปให้ดูนะครับ ก็คือตัวมันเนี่ยเสียบช่องอาร์คเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาจะใช้งานเนี่ยผมก็ กดปุ่มนะครับเพื่อเปิดเนาะ มันก็จะ สามารถที่จะ connect กับโทรศัพท์เรานะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ จากตรงนี้ได้นะครับมันจะมีไมค์ในตัวเพื่อรับเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เปิดเพลงดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวก่อนนะ อึ๊บ อ่าต่อแล้วนะครับ
신입생 후보생들의 청람 교육을 시작한다. 충 성!
เสียงก็
안녕.
ดังใช้ได้นะครับ
장난해! 아니 괜히 뭣도 모르는 신입생들 겁주려고 오버하는 건데.
เป็นโฆษณาของ Spotify โอเคเราลองเปิด YouTube ดูนะครับ เนาะนี้ผมก็เสียบวางนี้เลยนะครับเอาเป็นอันนี้ละกัน
ก็ของอาร์มนะครับ คลิปนี้เนี่ยควรจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เรา
ก็ เสียงหึ่งๆก็หายไปนะครับแล้วก็
เกี่ยวกับเรื่องของค่าธรรมเนียมในการโอนเงินข้ามธนาคาร
ตัวนี้ชัดขึ้นนะครับ
คือหลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับ ว่าเรามีค่าธรรมเนียมสำหรับการโอนเงินข้ามธนาคารอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ใน Mobile Banking
โอเค จากการทดลองใช้งานนะครับก็ ก็มี มีความชอบของมันอยู่นะครับก็คือตรงนี้ใช้งานง่ายนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องสังเกตเรื่องแบตเตอรี่นิดนึงนะครับเพราะว่ามัน มันมันไม่ได้เสียบ พอร์ต ยู เอส บี เพื่อให้เป็นไฟเลี้ยงเนาะแต่ว่ามันใช้แบตเตอรี่ในตัวนะครับตรงนี้ในกล่องนะครับจะมี สายชาร์จมาให้เรานะครับ ด้วยเนาะตรงนี้มีสายชาร์จมาให้เราหนึ่งตัวนะครับก็กลายเป็น ยุคสมัยใหม่ละก็คือมีแต่สายนะครับ ไม่มีเป็น Type A นะครับไม่มี หัวชาร์จมาให้ก็ต้องไปซื้อหัวชาร์จใช้งานกันเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็คงเอาสายชาร์จเนี่ยเสียบเข้า ยู เอส บี เราแล้วก็ชาร์จไฟจากตัว เครื่องเสียงรถยนต์เราไปเลยนะครับ อ่าฮะแล้วก็เจอเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งผมลองทดสอบโทรศัพท์แล้วนะครับเนื่องจากพอมันต่อบลูทูธแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไมค์อ่ะเสียงไมค์จะเข้าที่ตัวตัวรับบลูทูธตัวนี้เลยนะครับมันเลยทำให้คนทางต้นสายเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเสียงเหมือนเสียงลมพัดตลอด นะครับเพราะว่าตัวนี้อยู่ไกลปากเรานะครับอาจจะได้ยินเสียงเราเบานิดนึงอาจจะต้องพูดดังๆนะครับแต่ข้อดีก็คือเสียงไป เสียงฝั่งตรงข้ามที่มาเนี่ยเขาออกใน ลำโพงรถยนต์เราเลยนะครับ ก็เลยทำให้เราสะดวกมากขึ้นเวลาเราขับรถแล้วคุยโทรศัพท์เนาะมันก็ออกลำโพงรถยนต์เลยนะครับกับอีกข้อเสียอีกอันนึงก็คือสมมุติเวลาเราปิดเครื่องเสียงแล้วเนี่ยอย่างเนี้ยผมปิดเครื่องเสียงนะครับหรือว่าลงจากรถไปแล้วเนี่ย ถ้าเราตัวเนี้ยมันจะต้องปิดเองต่างหากครับก็คือมันก็จะยังติดอยู่ ถ้าเราเผลอเผลอยังเปิดอยู่เนี่ยเวลาเราเปิดโทรศัพท์มันก็จะยังคอนเน็กอยู่ในรถยนต์เราแล้วก็มันก็จะกินแบตไปเรื่อยๆนะครับก็อาจจะต้อง ไม่ลืมกดปิดนะครับ นะครับ กดปิดมันนะครับทุกครั้งที่ลงรถนะครับก็อาจจะลำบากในการใช้งานนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ว่าโดยรวมที่ผมทดสอบใช้งานมา ก็สำหรับตัวนี้ก็ถูกใจนะครับถูกใจในส่วนของฟังก์ชันในการรับโทรศัพท์ ในรถยนต์นะครับก็ทำให้สะดวกมากขึ้นไม่ต้องเงี่ยหูฟังเวลาเรารับโทรศัพท์เพราะว่า ปกติเนี่ยเสียงก็จะออกที่ตัวโทรศัพท์เราไปนะครับแล้วคราวนี้มันก็ไกลเนาะมันก็จะลำบากหน่อยคราวนี้เสียงมาออกในรถยนต์ละ ก็สะดวกมากขึ้นนะนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ สำหรับ รีวิวเจ้าตัวนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผม